3 pattern นี้ที่แอนชอบใช้งานประจำทุกวันและก็มีให้เราได้เห็นกันเป็นประจำค่ะ นั่นก็คือตัวของ pattern สามเหลี่ยม สามารถใช้ได้กับทุกสินทรัพย์และก็ทุก time frame วันนี้แอนจะมาพูดถึง 3 pattern นี้แบบละเอียดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annticha Channel นะคะ ช่องที่จะทำให้การเทรดของทุกคนเนี่ยเรียบง่ายและก็เบาสบายค่ะ วันนี้แอนจะมาพูดถึง 3 pattern สามเหลี่ยมที่แอนชอบใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ascending Triangle Descending Triangle แล้วก็ Symmetrical Triangle นะคะ หรือว่าน้องปลาบู่ของเรานี่เองนะคะ วันนี้แอนจะมาพูดว่าแต่ละ pattern เนี่ยคืออะไรใช้งานยังไง ควรที่จะตั้ง TP SL เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ แบบละเอียดแล้วก็เชื่อว่าใครที่ตั้งใจฟังเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วก็ get idea แล้วก็สามารถนำกลับไปใช้งานได้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวของ pattern นี้ ก็สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิปนี้กันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยสำหรับการกด Subscribe มาตอนนี้ก็ใกล้จะ 30,000 Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังกันค่ะว่าทั้ง 3 pattern นี้มันหน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในหน้ากราฟกันเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันใน pattern แรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือตัวของ Ascending Triangle ว่า เฮ้ย หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ Ascending Triangle เนี่ยก็คือการที่กราฟเนี่ยนะคะทำ high ที่เสมอกัน แต่มีการยก low ที่สูงมากขึ้นค่ะนะคะ อันนี้ก็คือตัวของ pattern Ascending Triangle ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลย กราฟมีการบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แต่เป็นสามเหลี่ยมที่ทำ high เสมอ มีการยก low เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ อาจจะย่อสั้นๆว่า AST Ascending Triangle นะคะ นี่ก็คือการที่กราฟทำ high เสมอกันแบบนี้ แต่มีการยก low ที่สูงมากขึ้นค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็น pattern ของการขึ้นต่อ ตัวของ ascending เนี่ยเป็น pattern ของการขึ้นต่อ และเราเนี่ยควรที่จะเข้ายังไงล่ะนะคะ ก็คือมีวิธีการเข้า 2 แบบด้วยกันค่ะสำหรับใครที่เป็นสาย follow เนี่ยนะคะ ก็คือเบรกปุ๊บ เบรกแนวต้านได้ทันทีปุ๊บ สามารถที่จะเข้า follow ได้เลย หรือสำหรับใครนะคะที่อาจจะรอเบรกไปแล้วเบรกแนวต้านได้ปุ๊บ รอ retest ตรงช่วงบริเวณที่เขาเบรกไปได้แล้วก็ค่อยเข้าเช่นเดียวกัน ซึ่งความแตกต่างก็คือในส่วนของระยะ SL นั่นเองนะคะ ซึ่ง SL เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง SL เนี่ยเราจะตั้งต่ำกว่า low ก่อนหน้านั่นเองนะคะ ส่วน TP ระยะ TP ของเราเนี่ยเราก็วัดจากตัวของความกว้างของสามเหลี่ยมเลยค่ะ จากตัวนี้ฐานขึ้นมาด้านบนนะคะของกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็วัดขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป้าในส่วนของการเก็บ TP นั่นเองนะคะ ก็คือประมาณ 134 point นั่นเองนะคะแอนขยับลงมานิดหนึ่ง ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือตัวของ pattern ascending triangle นะคะ ซึ่งระยะ SL เนี่ยก็อาจจะต่างกันนิดนึงสำหรับใครเป็นสาย follow บางทีเนี่ยมันเด้งขึ้นมาอาจจะปิดแท่งที่สูงเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงระยะตรงนี้เนาะก็ SL อาจจะต่างกันนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะรอ break out แล้วก็รอ retest ช่วงที่เขา break เนี่ยนะคะ ก็บางทีเนี่ยน้องก็อาจจะไม่ retest ก็มีบางทีก็เบรกไปแล้วก็ไปเลยก็มี แต่ว่าในส่วนของระยะจุดเข้าก็จะเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะสวยกว่าถ้าเรารอ retest นั่นเอง SL ก็จะสั้นกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการรับความเสี่ยงของแต่ละคนหรือสไตล์การเทรดของแต่ละคนได้เลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือตัวของ ascending หน้าตาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูในตัวกราฟจริงกันด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงหน้างานจริงๆอ่ะตัวของ ascending เนี่ยนะคะ checklist อย่างแรกเลยนะคะก็คือ 1 เราดูเทรนด์ก่อนค่ะ ascending เนี่ยเป็น pattern ของการขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทรนด์ก่อนหน้านี้นะคะเป็น up trend ก็มีโอกาสในการที่เขาเนี่ยจะสามารถเบรกช่วงบริเวณแนวต้านที่มันเนี่ยต้านไม่ให้กราฟขึ้นไปหรือว่าบีบตัวตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือรอให้กราฟเนี่ยเขาเบรกไปก่อนเพื่อเป็นการ confirm ในส่วนของ pattern นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะ pattern อะไรเทคนิคอะไรก็ไม่มีอะไรที่มัน 100%แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรอ confirm ก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีจุดเข้าได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะ ก็คือรอเบรกไปก่อนแล้วเราอาจจะ follow หรือ retest ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่3เนี่ยสามารถเข้า follow หรือ retest ก็ได้นะแล้วก็ข้อที่ 4 ค่ะ เราตั้ง SL ต่ำกว่า low ก่อนหน้าตรงนี้ ส่วนเป้า TP ก็คือระยะความกว้างของสามเหลี่ยมค่ะ เราสามารถที่จะวัดความกว้างของสามเหลี่ยมเป็นเป้าได้เลยนะคะ แต่ว่าณหน้างานจริงๆเนี่ยบางทีตัวของ pattern นี้นะคะ สามารถเกิดได้ในทุก time frame บางทีมันอาจจะเกิดใน time frame day time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งระยะเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเป้าที่ค่อนข้างไกลมากๆ time frame day บางทีระยะอาจจะดูเป็นหมื่นจุดเลยแบบนั้นน่ะนะคะ ซึ่งถ้าณหน้างานจริงๆเนี่ยบางทีเราโหสัก 3,000 จุด 5,000 จุดเราก็แบ่งเก็บได้แล้ว หรือว่าเราก็สามารถปิด take profit หรือว่าปิดกำไรเนี่ยตามความพอใจของเราได้เลย ต่อไปเป็น pattern ตัวที่ 2 ค่ะ ก็คือตัวของ descending นะคะ ก็คือคล้ายกันเลย แต่แค่ตัวของ ascending เนี่ยรอเบรกแนวต้าน แต่อันนี้เนี่ยเรารอเบรกแนวรับค่ะ กราฟเนี่ยมีการทำ high ที่กดต่ำลงค่ะ มีการทำ high ที่กดต่ำลง แล้วก็สามารถเบรกลงมาได้ เบรกทะลุตัวของแนวรับก็จะเป็น pattern ของการลงต่อนั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่าตัวของ descending triangle นั่นเอง คือการที่กราฟกด high ทำ low เสมอค่ะ แบบนี้ ซึ่งวิธีการเข้าออเดอร์นะคะ ก็คือเราจะเข้าออเดอร์ sell ตรงที่เขาเบรกไปแล้ว ปึ้ง SL เหนือ High ก่อนหน้า ส่วน TP เราวัดจากความกว้างของสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้จะเป็นเป้าของตัว pattern เนาะนะคะ ก็เนี่ยประมาณ 524 จุด อันนี้คือใน time frame เล็กๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการเข้าหรือการดู checklist เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือ 1 ดูเทรนด์2ค่ะ รอให้เขาเบรกแนวรับ 3 ค่ะ สามารถเข้าแบบ follow หรือ retest ก็ได้ ข้อที่ 4 ตั้ง SL สูงกว่า high ก่อนหน้า ส่วน 5 ค่ะ เป้า TP คือระยะความกว้างของสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวของ descending triangle หรือเรียกสั้นๆ DST descending triangle นั่นเอง แล้วก็มาดูกันที่ pattern สุดท้ายที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบ และหลายๆคนอาจจะรู้สึกอึดอัดก็คือ pattern ของสามเหลี่ยมปากปิดหรือ symmetrical triangle หรือว่าน้องปลาบู่ของเรานั่นเอง ก็คือเป็นการที่กราฟเนี่ยนะคะเขาบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือเลือกทางค่ะ อันนี้จะเป็น pattern ของการเลือกทางและมีโอกาสขึ้นก็ได้ หรือลงก็ได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อลงก็ได้เช่นกันนะคะ pattern นี้เอาง่ายๆเลยค่ะ รอให้เขาเบรกไปก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยจะเลือกทางไปทางไหนจะขึ้นหรือว่าจะลงนั่นเอง Symmetrical Triangle นะคะ เป็นน้องปลาบู่ยังไง นี่ค่ะปลาบู่วาดให้ดูนะคะทุกคน บุ๋ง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 บนบุ๋งล่าง สามารถบุ๋งได้หมดเลย เหมือนปลาหรือยังคะ นี่ โอ้โห น่ารัก เช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวของ pattern ตัวนี้นะคะ confirm ก็เหมือนกันเลยหนึ่งดูเทรนด์ถ้าเทรนด์เป็นขาขึ้นก็มีโอกาสในการที่เขาจะเบรกขึ้นได้ค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าเนาะ เพราะว่าแรงหรือว่า volume มาในส่วนของฝั่งขาขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไงก็คือรอเบรกก็จะเป็นการ confirm มากที่สุดนะคะ นี่ก็คือข้อที่ 2 รอเบรกสามเหลี่ยมทางใดทางหนึ่ง รอเบรกทางใดทางหนึ่งนะคะ ข้อที่ 3 สามารถเข้าแบบ follow หรือรอ retest ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนข้อที่ 4 ค่ะ ตั้ง SL สูงกว่า high ก่อนหน้า หรือถ้ามันเขาเรียกว่าขึ้นเนาะก็ตั้งต่ำกว่าก่อนหน้าเช่นกันนะคะ เป้า TP ก็คือระยะความกว้างของสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้ ถ้ามันเด้งขึ้นปึ้งSL อยู่ตรงต่ำกว่า low ก่อนหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนเป้า TP ก็คือระยะในส่วนของกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ในการเบรกไปแล้วอย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าน้องเขาเบรกลง อันนี้คือการเข้าตาม pattern เนาะ short แล้วก็ตั้ง SL เหนือ high ก่อนหน้า ส่วนเป้า TP ก็เช่นกันค่ะ สามารถเกิดได้ทั้ง 2 หน้าเลยสำหรับตัวของ Symmetrical Triangle หรือแอนจะเรียกย่อๆว่า SMT นะคะ Symmetrical Triangle นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทั้ง 3 pattern ที่แอนชอบใช้งาน แล้วก็มันเกิดแทบจะบ่อยมากๆค่ะ ถ้าเราสังเกตในแทบจะทุกๆวันเนี่ยก็มีแทบจะทุกวันเลยสำหรับทั้ง 3 pattern นี้ แต่ถ้าในช่วงนี้เนี่ยเป็นตลาดเป็น up trend ค่อนข้างเยอะเนาะ ตัวของ ascending เนี่ยก็จะมาค่อนข้างบ่อย แล้วก็ตัวของ SMT หรือว่า Symmetrical Triangle ก็จะมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ descending เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะช่วงเวลานี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างจริงกันนะคะ คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยกราฟเนี่ยมีการยก low ที่สูงมากขึ้นนะคะ กราฟเนี่ยถ้าเราดูก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ก็คือกราฟเป็นอะไร กราฟดันตัวยก low ยก high ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นเทรนด์ของในส่วนของ up trend ขึ้นมาเนาะใน time frame เล็ก ก็คืออันนี้อันดู M1 เนี่ยมีการยก low เกิดขึ้นค่ะ มีการทำ high ที่เสมอ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าแบบเบรกปุ๊บเขาเรียกว่าจัดได้เลย ซึ่งถ้าการเบรกเนี่ยนะคะ คือการที่เรารอปิดแท่งใช่ไหม ซึ่งถ้าเรารอแท่งเนี้ยปิดแท่งเนี่ย คือมันก็ไปจากไอ้จุดที่เบรกเนี่ยก็ 400 จุดแล้ว มันเบรกไปค่อนข้างที่จะไวเลยนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเห็นแบบเฮ้ยจ่อๆอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมองเป็น pattern เขาก็เข้าตั้งแต่มันจิ้มทะลุขึ้นไปแล้วก็ follow เลยปึ้ง หรือถ้าใครแบบเข้า follow ไม่ทันเนี่ยก็อาจจะต้องรอ retest ซึ่งถ้าเรารอ retest เนี่ยอาจจะย่อมาไม่ถึงด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาวัดตัวของเป้าของ TP กันก็คือช่วงตรงนี้เนาะ จาก high กรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ 800 จุด เป้า TP อยู่ที่ 800 จุด SL ต่ำกว่า low ก่อนหน้าค่ะ ก็คือช่วง low นี้เนี่ยก็คือประมาณ SL ประมาณ 300 กว่าจุด 380 หรืออ่ะเผื่อๆสักนิดนึงก็สักประมาณ 400 จุดนะคะ ส่วน TP 800 RR อยู่ที่ประมาณเกือบ 1 ต่อ 2 เนาะ อันนี้นะคะ ก็ TP ไปเป็นที่เรียบร้อยแบบไวมากหลังจากที่เขาเบรกขึ้นไปสำหรับใครที่อาจจะรอ confirm เนาะ หรือแบบเฮ้ยไม่กล้า follow แบบไปเลยอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องมาดูเพิ่มเติมสำหรับการตัวของ retest แล้วล่ะ ถ้ารอ retest เนี่ยก็จะได้ชุดนี้ค่ะ เนี่ยก็จะได้ชุดตรงนี้ ก็เกือบ TP อยู่นะ ขาดไปอีกนิดนึง แต่ถ้าขึ้นมาสักขนาดนี้เราก็คงเก็บแล้วก็กันทุนกันแล้วณช่วงเวลานั้น เพราะว่าเป้าจริงๆของตัวนี้เนี่ยมันก็ประมาณเท่าไหร่อะ800 จุดใช่ไหม800 จุด หรือถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยถือตามระบบเลยไม่ TP ก็ SL ไปเลยเนี่ย ก็ถือรอหน่อยน้องก็ย้อนลงมาหน่อยนะคะ ย้อนลงมาแล้วก็ขึ้นไป TP ให้เราอยู่ดี แต่ว่าไอ้ช่วงย้อนเนี่ยก็จะเสียวๆนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันเด้งไปเกือบ TP ให้เรารอบหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะสำหรับใครที่แบบถือตามระบบเก็บสถิติมาแล้วไม่ตั้งกันหน้าทุนเนี่ยนะคะ ตั้ง TPSL ก็ TP กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางทีเนี่ยโหมันยังไม่ปิดแท่งเราก็ยังไม่กล้าเข้ารอ retest ก็จะเป็นภาพนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นสาย conservative รอ confirm เพิ่มเติมเนี่ยก็รอ retest ตรงนี้ก็เด้งขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของตัว ascending triangle ลองไปดูตัวอย่างของ descending กันหน่อย อันนี้ค่ะจะเป็นตัวอย่างของตัว descending triangle ค่ะ ก็คือกราฟเนี่ยมีการกด high ที่ต่ำลงแบบนี้ แล้วอันนี้เนี่ยแอนตีไว้น่าจะติดช่วงบริเวณ supply ด้วยใน time frame เล็กนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ confirm อีกหนึ่ง confirm เนาะว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อาจติด supply ติดแนวต้าน ติด order block ต่างๆ ก็คือมีการกด high แล้วก็มีการทำ low ที่เสมอกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอ follow ปุ๊บจ้องเลยจ้อง SL เหนือ high ก่อนหน้าก็ประมาณ 280 จุด ส่วนเป้า TP ค่ะ เป้า TP ก็จากระยะตรงนี้ ก็เป้า TP ประมาณ 400 จุด ก็คือตรงนี้ก็ TP ไปเป็นที่เรียบร้อยแบบไวมาก หรือสำหรับใครที่แบบ เฮ้ยโหมันเบรกจริงไม่เบรกจริงรอปิดแท่งเนี่ย ก็สมมุติว่ารอปิดแท่งแล้วเราเข้าเนี่ยนะคะ เนี่ยมันก็จะปิดช่วงประมาณเนี้ย SL เราก็จะไกลขึ้นนิดนึงก็สักประมาณ 380 จุดนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารอปิดแท่งเราอาจจะยืดในส่วนของระยะ TP ลงไปได้อีก เนี่ยก็ TP เช่นเดียวกันนะคะสำหรับถ้ารอปิดแท่งเนาะ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะของตัวน้องปลาบู่สามเหลี่ยมกันหน่อย นี่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีการกด high นะคะ มีการกด high และก็มีการยก low ที่สูงมากขึ้นค่ะ แต่ด้วยถ้าเราดูเนี่ยโหเขาขึ้นมาด้วยการเป็น up trend เนาะนะคะ มีการยก low ยก high ขึ้นมาเนี่ย ก็ถ้าเป็นน้องปลาบู่เนี่ยนะคะ หรือว่าตัวของ SMT เนี่ย ก็มีโอกาสในการที่จะเบรกขึ้นไป แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ รอเบรกก็จะชัวร์มากกว่าเนาะ รอเบรกไปแล้ว อันนี้เนี่ยดีหน่อย ย่อลงมา retest ให้ แต่ถ้าทั้ง2ตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไม่ retest เลย ก็บางทีเราอาจจะตกรถก็ไม่เป็นไรนะ ตกรถก็ไม่เสียตังค์นะคะสำหรับใครที่อาจจะเป็นสาย conservative ไม่ได้แบบ follow กล้า follow ขนาดนั้นเนาะ ก็ SL ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะคะ ส่วนระยะตัวของ TP เนี่ยก็วัดจากตัวของสามเหลี่ยมก็คือประมาณ 400 กว่าจุดก็ TP ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ RR ประมาณ 1 เกือบ1ต่อ2เนี่ย 1.174 นั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างของตัว SMT นะคะ หรือว่า Symmetrical Triangle นั่นเอง ถ้าเราฝึกฝนเราเก็บภาพเยอะๆ มันจะเริ่มทำให้เราเห็นภาพของตัวกราฟมากยิ่งขึ้น ต้องแชร์แบบนี้ค่ะว่าตอนช่วงแรกเนี่ยแอนก็มองไม่ออกเพราะว่ากราฟมันก็เป็นแท่งเทียนเหมือนๆกันนะเนาะ มันเป็นสามเหลี่ยมยังไง มันดู pattern อะไรยังไง ก็คือขึ้นอยู่กับเวลาในการโฟกัส ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เลยค่ะ อันนี้ว่าเฮ้ยเราฝึกดูกราฟมากน้อยแค่ไหน เรามองออกมากน้อยแค่ไหน ฝึกตี trend line บ่อยๆเนี่ย อันนี้แอนว่าช่วยได้ นี่ก็จะเป็น3 pattern ที่แอนชื่นชอบ แล้วก็ใช้งานเป็นประจำ วันนี้แอนก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ascending Triangle Descending Triangle แล้วก็ Symmetrical Triangle นะคะ หรือน้องปลาบู่ของเรานี่เองก็หวังว่าถ้าใครที่ฟังมาถึงตอนจบตอนนี้แล้วน่าจะ get idea หรือสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้กับ Trade Setup ของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าใครฟังแล้วยังงงหรือว่ายังสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง description ได้เลย เดี๋ยวแอนเข้าไปตอบนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ หรืออยากให้แอนทำคลิปแบบนี้ออกมาให้กับทุกคนอีกนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ Annticha Channel ด้วย และอยากให้แอนทำคลิปแบบไหนออกมาอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง description ได้เลย แล้วก็สำหรับใครนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเข้ามาร่วมจอยใน community ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดี support ทุกคนแบบเต็มที่เลย สามารถเข้ามาร่วมจอยใน community กันได้ก็ครบจบแน่นอนทั้งคลาสเรียน community แล้วก็แผนการเทรดนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้ที่ Line ID ตรงนี้ หรือว่าตรงลิงก์ที่แอนปักไว้ด้านล่าง description ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่า Line ID @annticha ได้เลยนะคะ หรือใครอยากปรึกษาพูดคุยเรื่องของการเทรดก็ยินดีมากๆนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย